ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ ขอบอกก่อนว่าผมได้ทำการขายเสื้อทั้งหมด 3 ตัวนะครับ เพียงตัวละ 5 Robux เท่านั้นนะครับ อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะครับ เพื่ออุดหนุนช่องผมนะครับ ก็อยากได้ Robux แหละ โอเค แค่นี้นะครับ ไปดูคลิปกันเลยครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใส่ promo code Roblox ครับ เพิ่งมาใหม่เลยนะครับ มาวันนี้เลยนะครับ ซึ่งของชิ้นนี้ก็ชื่อว่า Dev Deck นะครับ ก็เป็นส่วน Backpack นะครับ ซึ่งผมก็เกือบทำคลิปไม่ทันนะครับ ก็มีทั้ง Metaverse แล้วก็ promo code ครับ ก็ต้องดองคลิปไปเยอะเลย โอเค ไปดูวิธีการใส่โค้ดกันเลยครับ ก็อย่างแรกนะครับ มาที่ Roblox Promo Code แล้วก็มาใส่โค้ดที่มีชื่อว่า Roblox Edu 2020 นะครับ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า ก็เดี๋ยวขึ้นคำให้ดูนะเผื่อใครพิมพ์ไม่ทันนะครับ เมื่อใส่โค้ดเสร็จก็กด redeem เลยนะครับ เนี่ยมันก็จะเขียนว่า promo code successfully redeem นะครับ แล้วก็ไปดูหน้าตาของชิ้นนั้นกันเลยนะครับ ไปดูกันเลย ก็อยู่ในส่วน bag นะครับเนี่ยก็มีชื่อว่า Dev Deck นะครับ เหมือนคีย์บอร์ดครับ ที่แบบถือได้เนาะ นี่ มาดูจากหน้านี้โอเคเดี๋ยวผมถอดของก่อน นี่ครับ หน้าตาก็จะสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีคำว่า hello เขียนตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ของชิ้นนี้ก็สวยมากๆเลยนะครับ ก็อย่าลืมมาดูคลิปผมแล้วก็ใส่โค้ดกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละครับ อย่าลืมไปซื้อเสื้อผมด้วย สวัสดีครับ